สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ผม มีเมนูปลาสากมาฝากหรือว่าเป็นปลาน้ำดอกไม้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูกันนะครับว่าผมจะทำเมนูอะไรนะครับคอยติดตามกันไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ยังไม่บอกนะครับ ไปดูกัน ปลากระป๋อง แล้วก็ เผาเผาไฟ ติดแก๊ส โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอันนี้แล้วไม่ต้อง ไม่ต้องติดแบบที่ตรงใต้แล้ว เป่าเลย อันนี้ก็ หันหันไปข้างหลังนี่เจอต้นกล้วยพอดี ก็ ตัด ใบตองเลยเดี๋ยวเราเอาใบตองเนี่ยห่อ แล้วเดี๋ยวย่างกัน เราก็หา ทำแบบเป็นเมนูบ้านๆแล้วกันสมัยก่อนเขาก็ย่างอะไรๆเขาก็ย่างกับใบตองเดี๋ยวนี้ก็เลยจะลอง เอาปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้นี่แหละย่างกับใบตองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าเรา ก็มาเด็ด ใบเตย เห็นไหมครับต้นใบเตย มันก็เด็ด เด็ดมาเดี๋ยวเราจะไปห่อกับปลา ปลาสากกันนะครับเพื่อเพิ่ม ความหอมของปลากันนะครับ ก็วาง เดี๋ยวเราวางเลยนะครับ วางนี้เลยครับแล้วก็ ตัดใบตองนิดนึง อ่ะ แบบนี้เลย เอาปกติเขาย่างเนี่ยเอาเอาเอานวลขึ้นหรือเอามันขึ้น
ฮะ มันห่อในนั้นอยู่แล้วอันไหน
เอาเอา
อันนั้นถูกอยู่ไหนถูกต้องแล้ว
ใช่ป่ะต้องเอาเอาเอามันห่อใช่ป่ะ เอาหน้ามันห่อใช่ไหม แบบนี้ ฟับ แล้วก็ เอาน้ำมันหอยราดหน่อยนึง นี่มันหอยราดหน่อยนะครับ โอ้โหหน่อยเดี๋ยวพอ อ่ะแล้วเดี๋ยวเอาใบเตยเนี่ย หักหักหักหน่อย เอาลงไปโปะด้วยเพื่อให้มันหอมหน่อยเดี๋ยวเปิดมาจะได้หอมเลย นะ ยาก ห่อห่อใหม่นะครับ อ่ะ อ๋อฮ่าฮ่ามือนี้ สุดฟินแล้วสุดฟินแล้วไปย่างกันต่อ ชอบเต้นอยู่แล้วผมอ่ะ อืม พริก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 โอ้โห น้ำไหลย้อยน้ำไหลย้อยแล้ว น้ำไหลย้อยแล้ว ดูนะครับ ดูดูดู ดูตูดดูตูด แน่นอนแน่นอน ในระหว่างที่เรากำลังย่างปลาอยู่นะครับเราก็ อาหารว่างไปก่อนเห็นไหมครับอาหารว่าง อา <laughs> หารว่างไปก่อน เหมือนเดิม อืม อืม วันนี้ก็ บนโต๊ะนี่กับข้าวบานแล้วนะครับเพียบเลย อืม วันนี้ก็ ลาบปากผม เพราะว่าอาทำข้าวไว้รอแล้ว <laughs> ขับรถมาหาอย่างเดียวครับทุกอย่างจัดไว้ให้หมดแล้ว อาแก้วบ้านสวนหัวจนเก้าเหมือนเดิมครับ รับปากรับปากคือจวนทัวร์วันนี้ เผ็ดปะเหมือนไม่เผ็ดเลยเหมือนเมื่อกี้เผ็ดป่ะวะ แล้วอันนี้มันไม่เผ็ดเลย
หรือว่าเส้นมันอืดไปแล้วมันดูดหมด
ใช่มันแห้งถ้าแห้งทำถูกวิธีเขาบอกมันเผ็ดแต่ก็กินแล้วก็ธรรมดาไม่เหมือน ไม่เท่าไหร่
อืม
อืม อืม อาหารว่างครับ เส้นไปก่อน
ญี่ปุ่นมาก่อน
อืม
ข้างล่าง
ในระหว่างรอรอปลาย่าง
ข้างล่างเผ็ดกว่าเนี่ย
ข้างล่างเผ็ดเปล่าย่าง
เค็ม
อืม น้ำเหลืองๆน้ำเก๊กฮวย เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ที่ไฟก็มี
ๆแสงไฟไม่พอค่ะ
อืม อืมไฟไม่พอ อือหือ ดู โอ้โหอ่ะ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 อือหือ
เออมันก็หอมดี กินแค่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็
หลุดหลุดหลุดอือหือ
เด็ดไฟ
นี่เป็นไงเป็นไง อือหือ
น่าใส่ตะไคร้ด้วยนะ
หอมหอมหอมนะครับ นะ อือหือ เสร็จแล้วนะครับ ดูเป็นไงหน้าโดนไหม ปลาสากสะเดาน้ำปลาหวานนะครับโอ้โห เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยว
ใส่ไปข้างหลัง
เดี๋ยวก็ อืมเดี๋ยวเราลอก ลอกหนังดู ครับ
น้ำแข็งอยู่แล้ว
อืมไม่รู้ว่า เนื้อไงอือ นี่ไงครับโหควันฉุยควันฉุย อือ ดูนะครับอือ ควันกบเลยควันกบเลยเงี้ย ควันกบเลยนะครับ ดูไง โอ้โหดูเนื้อดูเนื้อครับดูเนื้อ ดูเนื้อนะครับดู ควัน ออกโอ้ดูเนื้อ เนื้อเป็นชิ้นเป็นริมๆเลยนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ดูนะครับดูดูเบื้องหลังดูเบื้องดู ดูดูเบื้องหลังในการถ่ายทำนะครับ โอ้โห ดู
ไฟไม่มี
<laughs> ย่างกันเสร็จมืดเลยนะครับ ก็ส่องไฟกันใหญ่เลย โอ้โหดูดูดู
น้องอายแล้วน้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องต้องต้องลองก่อนนะครับ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนแล้วก็
แซวแซวเบื้องหลังเบื้องหลังหายเลย
อืม นะครับ ใบอ่อนที่เราเด็ดมาจากหน้าบ้านนะครับ อ๋อเราใส่ช้อนเลยดีกว่านะ ผูกผูกนี่ด้วยผูก ผูกมัดให้เป็นปมก่อน ใส่ช้อนนี่เลยแล้วก็
มันเสื้อปลา
อย่างนี้ ปลานี่ แต่เนื้อมัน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  นี่นะครับอือหือโอ้โห อู้ร้อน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  นี่โอ้ ไหนขอขอยืมช้อนตักตักนี่หน่อยนะ
นี่
เออนี่เนี่ย อือหือ แล้วก็น้ำปลาหวานนะครับ เนี่ยมีพริกด้วยเอาพริกโรยไปก่อนเอาพริกใส่ไปก่อน โอ้โห ดูดูอือ
ไฟอะไรนะ
โอ้ เดี๋ยวนะโดนละโดนละล่ะอืม
วิครีม ตักในช้อน
อืม นี่ครับ โอ้เต็มคำเต็มคำ อ่ะ
ฉันเห็นเที่ยวเปล่าๆเขาทำขายอยู่
อืม อืม หอม หอมกลิ่นเนื้อปลามาก อืมยอด
เป็นปลาย่าง
ใช้ได้เลยครับ
ปลา
แต่ว่า สะเดาแม่งขมชิบหาย อือหือ อือหือโทษทีนะใช้คำหยาบไปหน่อย สะเดาขมมากครับอือหือติดลิ้นเลยความขม
ใช่
โอ้ย อย่าบอกขมเป็นยาใช่ไหมแต่ว่า
ต้องใส่น้ำปลาหวาน
กินแล้วก็ ใส่น้ำตาลหวานน้อยเลย
เอ๊ะขอน้ำหน่อย ขมขมขม
ไม่เคยกินแน่เลยเนี่ย
อืม
พยายามรักษาสุขภาพ
ไม่จริงๆขอยังไม่เคยกินอ่ะ
โอ้โห
แล้ว ใส่น้ำจิ้มเยอะๆมันจะได้ตัด
อืม อืม โอ้ยขมขม ไม่เอาละเดา <laughs> เปลี่ยนใหม่
ถ้าไม่ชอบกินก็เป็นผักชีก็ได้
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ เอาไว้ดีกว่า
ผักชีก็ได้
เสียหายเสียหายหมด
แต่ผักชีไม่มี
ขม <laughs> ผมติดลิ้น ผมติดลิ้นเลยโอ้ไม่เอาละ โอ้โห กำ เห็นคนกินโอ้โหเห็นขึ้นชื่อสะเดาอร่อยนะอร่อยนะอืม
ก็มันอร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อย
คนกิน อย่างนี้แหละคนชอบกินมัน <laughs> ชอบกิน
โอ้ ยเปลี่ยนใหม่ อย่างนี้ดีกว่าเรามากินสไตล์เราดีกว่า อืม ผมติดลิ้น อืม อยากจะแบบหาอะไรขูดลิ้นขูดลิ้นออกเลยนะครับ
เด็กเด็กคนนี้ใครวะฉลาด
ลูกฮ่องเต้ป่ะ
อืม อ่ะเอาแบบนี้ดีกว่า
อันนี้มันแต่งตั้งให้เป็นฮ่องเต้
สไตล์เราดีกว่า
หล่อ
เนี่ยสไตล์เราดีกว่า เอาเนื้อปลา นี่พอ
ผักกะหล่ำ
กะหล่ำ
กะล
แล้วก็ตามด้วยนี่
ลืมเอาน้ำราดมาให้
พริก พริกพริกเนี่ยอ่านี่สไตล์เราดีกว่าแน่ๆอย่างนี้แน่นอนอร่อยแน่นอนแต่เมื่อกี้ขมชีพเลย ไม่ไหว อืม นี่อย่างงี้สไตล์เราดีกว่าอ่าเต็มเต็มคำอย่างนี้แน่นอนกว่าเยอะ อืม
ำโอ้แสดงว่า
อันนี้ดีกว่าสไตล์เราเอง
ไอ้นี่อร่อยอ่ะไอ้ที่ไอ้ดีมะม่วง
อือหือ
บลูเบอร์รี่ อืมเปรี้ยวเลย
อืม อือหือ
มันยังเย็นอยู่ป่ะน่ะ เย็นแล้วต้องกินตอนเย็น
อืม
ต้องแช่ฟิตเหรอ
มันจะกินอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม แบบนี้ยังอร่อยแทบกว่าเลย
กินเวลาขึ้นไส้
อืมอืม แน่นอนจริง อืมครับ
อร่อยคนเดียวอร่อยคนเดียว
ใช้ได้ มา โอ้โหหอมหอมจริงครับ
ได้ปะปะ
หอมทั้งกลิ่นใบตอง
เตย
กลิ่นใบเตย แล้วก็กลิ่นน้ำมันหอยอืมหอมใช้ได้
น้ำปลา
แต่เมื่อกี้สะเดา ขมใช้ได้เหมือนกัน <laughs> อืม เดี๋ยวลองอีกหน่อยลองอีกหน่อย ลองอีกหน่อย เป็น พอเราย่างแล้วเนี่ยเอ่อเนื้อเนื้อดีครับเนื้อเป็นริมๆดีใช้ได้เพราะได้ปลาสดมาด้วยแหละ
ยังเปิดอยู่
อืม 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 โอเคใช้ได้ อืม สำหรับวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับของปลาสากหรือปลาน้ำดอกไม้นี่เอง ปกติเขาจะใช้กันไปทำ น้ำยาเอ่ ทำข้าวต้ม เอาไปผัดพริกเอาไปทอดเอาไปทำปลาเค็ม อะไรเอาไปทำราดน้ำปรุงน้ำปลาอะไรได้ได้หมด ผมก็เอามาแปลกแนวเขาหน่อยก็คือมาย่าง แล้วก็มากินกับสะเดาน้ำปลาหวาน นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ผมอยากแนะนำให้ให้ให้ลองกัน อย่าเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะต้องลองเองนะครับ แต่ผมลองบอกเลยว่าถ้าลองแล้ว ผมไม่ได้กินสะเดาไม่ไหว <laughs> ลองลองอย่างอื่นรับรองอร่อยแน่นอนครับ โอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามนะ จุ๊จุ๊ ออนทัวร์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ